สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวลิปสายมันครับ วันนี้ อ่ะ สวัสดี ยามเย็นนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่อู่เสี่ยจูเนียร์นะครับ จูเนียร์อะไหล่แต่งซิ่ง พี่ท็อปพามาแวะนะครับ มาแวะ
ผู้ใดเนี่ยที่งามเนี่ย
<laughs>
พี่บอกพี่พอดีเลยพอพี่ดี เห็นตาหักเนี่ย
คันนี้สวยมากครับ โดมิเนเตอร์ครับ หรือว่าซีรีส์ห้าร้อยแปลงหน้าใหม่นั่นแหละ นะครับ แปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์นะ สวยงามมากครับ รถที่อู่ เสี่ยจู อ่า รถที่อู่ นี่ก็ ประมาณบ่ายสามนะครับ ร้านก็จะใกล้จะปิดแล้ว อ่ะ นี่แหละ เสี่ยท็อปพาแวะมาดูเจ้าทศกัณฐ์นี่แหละ นะครับ สวยไหม ถามใจเธอดู นะครับอู้สวยจัดจ้านมากเลยวัยรุ่นยางยางเก้า นะครับ รุ่นนี้จิ้งจกออกเลย แล้วชมภายในกันหน่อย นะครับ อู้ภายในจัดเต็มเลยป่ะ รถเสี่ยท็อปทุกคันเลยครับ ภายในต้องแนว วี ไอ พี จัดเต็มเลยดูอ่ะ สวยงามมาก จัด วี ไอ พี เบิร์ลำเลย <laughs> วัยรุ่นยางก้าวครับ ถ้ามาดูฝั่งนี้ก็ย้อนแสงครับ ดูลายครับ พี่น้อง เห็นไหม ลายเขาเรียกอะไรเนี่ย การ์ตูนอะไรไม่รู้นะ สวยงามมาก ไฟท้ายแนวนี้ก็สวยงามนะ แต่ว่าอ่าบางฝุ่นมันต้องใส่เป็นท้องช้างครับ มันถึงจะสวยนะครับ โอ้ จิ้งจกออกหลายตัวมาก ท่านผู้ชม โอ้บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ช่วงเย็นๆนะครับที่อูจูเนียร์ นะครับ อยากได้อะไรแต่งอยาก ดูรถหกล้อไปใช้งานก็แวะเวียนเข้ามาดูได้ที่ อูจูเนียร์อะไรแต่งซิ่งนะครับ ที่แยก ทางพาด นะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง นี่เจ้าทศกัณฐ์เสี่ยท็อปนะครับก็ น่าจะเอามาเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ส่งกลับสารคามเหมือนเดิม นะครับ โหดมาก มาดูโดมิเนเตอร์นะครับ แปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์นี่แหละ นะครับ สวยทุกลำ จัดสุดทุกคันนะครับ เนี่ยกันชนหน้ายิงหมุดให้ด้วยโอ้สวยงาม นะครับ ดูว่า เออแมนพี่ท็อปมันต้องใส่มันต้องใส่ทองสร้างมันจังสีงาม
ได้สองฉาก โอ้ออกจังไรของได้ยังไง
นี่ มันมีสองเมตรสี่พอดีเป็น
เออปล่อยในใช่สองเหลี่ยมหมูที่ตลาด สองทางย้อนมาครับ
สร้างมีลูก สร้างมีลูก <laughs> อยากงาม
เราไปเอานี่มาตัดให้ข่อยกัน ไปไปใส่ขันดาคนบอลข่อย ตัดให้ข่อยกันผืนละเมตร
เอ้าแจ็คนิวนี่ หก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 โอ้มันหนาไปไหนพอดีใส่ <laughs> ตัวนั้นมันหนาหมด
เมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบ กับ เมตรห้าสิบกับสองเมตร
ตัดเพื่อไปเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อู่จูเนียร์อะไรแต่งครับ วันนี้เจ้าทศกัณฐ์ก็มาจอดอยู่นี่ครับหลังจากที่ไป ไปออกหุ้มภายในเดี๋ยวเราไปตรวจดู ภายใน
อ่ะเดี๋ยว พาไปดูเครื่องตัวนี้ครับของ Robocop นะครับ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ น่าจะเป็นสองร้อยสิบ ห้าสูบความเร็วนะครับประมาณนี้
เจ็ดตัว มันจะบาทคุณนึงอ่ะ เดี๋ยวจะลองไปขับให้อีกทีดูแต่ว่า แต่ถ้ามีอะไรก็น่าจะไปคัด ก็จะย้ายของตัวนี้ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ใส่ท่ออีกครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้าใส่หกได้ก็จะใส่หก
ลายสวยมากครับ ต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะครับท่านผู้ชม จะได้รู้ว่ารถ สวย หล่อขนาดไหนนะครับ ราคาก็ไม่ค่อยแรงครับพี่น้อง ก็มาลองสอบถามดูนะครับมาเช็คกับเสี่ยจูดูนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับไว้เจอ กันใหม่ นะครับในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องริบสายมัน นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่ายมาเล่นมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับกับเสี่ยท็อปหรือว่าอูจูเนียร์อะไรแต่งซิ่งนะครับ โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับ